แก๋งอ่อมจิ๊นในอุดมคติของตางภาคเหนือเฮานี่นะ มันต้องเป๋นจะนี่ครับเนาะ น้ำแก๋งมันน่ะ มันต้องเข้มๆ ขุ่นๆ ข้นๆ จะเนี่ยครับเนาะ มันถึงจะถูกต้องครับเนาะ บ่ใจ้ว่าน้ำแก๋งสีเปิดเจิดเพิดจ๋างแจ๊แฮะ อันบ่ได้ครับเนาะ จะนั้นแต่บ่ใค่ลำแต่แด ไป วันนี้ผมจะปามาเยียะมาแป๋งแก๋งอ่อมตี้ถูกต้องตี้สุดในโลก แล้วก็ลำพร้อมนี่นะ ไป ผมจะปามาเยียะมาแป๋งหื้อกำเนาะ แลงนี้ ก่อนอื่นเลยนะ เฮาก็มาต๋ำพริกต๋ำเคี่ยงมันหื้อกำก่อน เคี่ยงมันก็จะมีข่า จะไคร้ หอมเตียม หอมแดง แก่นหอมป้อม ดีปี๋ มะแข่น แล้วก็พริกแห้งครับเนาะ แล้วก็สุดท้ายตี้จะใส่ก็จะเป๋นผงขมิ้นกับกะปิสักเกิ่งจ๊อนครับเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นนะ เฮาจะเอาพริกตี้เฮาต๋ำละไว้ตะกี้นี่ ลงมาคั่วมาจ่าว มันสาบแตงดังงัดๆ หื้อสักหน้อยก่อน กำนั้นกั๋นว่าหลายบ้านเอิ้นมาจ่มว่า เอ้ย สาบพริกเว้ย เอ้ย ก็อันนั้นครับเนาะ ก็เอาจิ๊นตี้เฮาเตรียมไว้นะ หมู่จิ๊นหมู่เครื่องในนะ ลงไปใส่ได้เลย หลังจากนั้นเฮาก็เตรียมน้ำล้างครก น้ำบ่าดาย น้ำหยังก็ได้ใส่ไปเลยครับเนาะ บ่ถ้ากั๋วมันจะหลายไปนะ ว่างๆ ก็ไปพกไปใจ๊ ผ่อถ้ามันมีปวกมีฟองมีหยังก็จ๊อนขว้างเหียครับเนาะ แล้วก็กำนี้นะ ก่อนจะฮับฝาหม้อขางสักรอบนี่นะ เฮาจะใส่หมู่ข่า ฮากผักป้อม แล้วก็ใบบ่ากิ่วครับเนาะ มา กั๋นว่าแก๋งอ่อมจิ๊นหยังมันเปื่อยได้ตี้แล้วนะ กำนี้มาปรุงรสกั๋นครับเนาะ ก็บ่ได้ปรุงหยังหลายครับเนาะ ก็จะมีเกลือ ชูรส ผงปรุงรสสามอย่างเต้าอี้นะ แล้วก็กำนั้นนะ เฮาจะมาเพิ่มความข้นของน้ำก็คือใส่เลือดครับเนาะ เลือดสดนะ เลือดน้ำนะ แล้วก็สุดท้ายก็ปิดไฟดับแก๊ส ก็อุ่ยผักอุ่ยไม้ใส่เหีย ผักหมู่ ผักไผ่ ผักป้อม ต้นหอม ผักจี ใส่ได้เลยครับเนาะ เนี่ยก็เป๋นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว แก๋งอ่อมในอุดมคติของเฮานี่ สุดยอดตี้สุดแล้วจะนี่ ก็ว่าจะไว้กับข้าวเนาะ ข้าวบ่น่าสุกสักกำเนาะ บ่เป๋นหยังเนาะ กับแกล้มหื้อกำก่อนอัน <laughs> มา สักโบกสะเลผม ลองเยียะลองแป๋งมาครับเนาะ